บางครั้งเรารู้สึกว่าเราเคยอยากเป็นหมอเป็นนักธุรกิจที่เราเห็นคนอื่นๆแล้วก็รู้สึกว่ามีความฝัน แต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเราได้ทำในสิ่งที่มีบริษัทของเราแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มั่นคง ความมั่นคงเนี่ยแหละค่ะก็คือเป้าหมายที่ไม่ว่า ใครจะอยู่ในอาชีพไหน ก็ต้องทำให้ชีวิตมั่นคงคือมีความสุขทั้งทรัพย์สินแล้วก็หาความสุขจากการที่เราได้หามาจริงๆจะก็ต้องบอกว่าจะมีที่ปรึกษาค่ะที่เจ้าก็ไว้วางใจอันนี้ต้องถือว่าเราไว้วางใจให้เสมือนเป็นคนในครอบครัวของเรา
Wealth Management, Asia Plus Securities.